สวัสดีครับผมน้อย SG น้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Elite ssc นะครับเพราะว่ามีหลายๆคนนะครับสงสัยว่า Elite ssc คืออะไรแล้วก็ Elite ssc เนี่ยขายอะไรหรือทำเกี่ยวกับอะไร นะครับวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับ Elite ssc นะครับคือทีมที่ทำการตลาดออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะเคยเห็นว่าเฮ้ย รายได้เสริมออนไลน์ทำงานออนไลน์นู่นนี่นั่นโน่นนะครับผมก็เคยเป็นคนหนึ่งในนั้นนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ต้องการรายได้เสริม ระหว่างที่เรากำลังใช้อินเทอร์เน็ตอยู่นั้นก็มีโฆษณาข่าวขึ้นมานะครับแล้วผมก็คลิกเข้าไปดู ปรากฏว่ามีอะไรมีฟอร์มอันหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วก็มีช่องให้กรอก ชื่อที่อยู่ เบอร์โทรเวลาสะดวกติดต่อ แล้วก็รายได้ที่ต้องการนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยเจอแบบนี้นะครับ และผมก็ได้กรอกข้อมูลเข้าไป นะครับ พอกรอกข้อมูลเข้าไปปุ๊บภายในวันสองวันก็มีคนติดต่อเข้ามาเฮ้ยคุณนี้ใช่ไหมนู่นนี่นู่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็ว่ากันไป ตอนจบ เวลานี้วันนี้เวลานี้สะดวกไหมครับ ถ้าสะดวกเนี่ยเราขอเรียนเชิญให้เข้ามาประชุมเข้ามาสัมมนาที่จุดๆๆๆก็ว่ากันไป นะครับประเด็นอยู่ที่ว่า คุณบอกว่างานออนไลน์ แล้วทำไม เรายังจะต้องเดินทางอีกอะ แล้วการเดินทางมีค่าใช้จ่ายไหมมี แล้วค่ากินอีกอะนะครับคือเรายังไม่รู้เลยว่าธุรกิจนั้นมันคือธุรกิจอะไรอะเราเสียเงินค่าเดินทางไปแล้วนะครับแต่ด้วยความอยากรู้อ่ะก็ไปเดินทางไป ผู้ฟังโอเคธุรกิจมันดีนะครับแต่ระบบออนไลน์ ค่อนข้างที่จะได้ผลน้อย นะครับผมก็ได้ไปเรียนรู้การสร้างฟอร์มไอ้ฟอร์มเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้ไปเรียนรู้มาซึ่งก็ใช้ของฟรีด้วยของ Google Form นะครับ พอถ้าเกิดว่าใครสงสัยเนี่ยก็ลองไปหาดูได้นะลองไปสร้างเล่นๆดูได้นะครับเพราะว่าไอ้ฟอร์มของ Google Form เนี่ย มันก็คือ มีหน้าฟอร์มมาให้ไว้สำหรับรับข้อมูลนะครับแล้วก็เมื่อคุณกรอกข้อมูลเข้าไปแล้วเนี่ยข้อมูลนั้นก็จะถูกไปส่งในรูปแบบของไฟล์เหมือนกับไฟล์ Excel ครับก็คือจะเป็นข้อมูลดิบเลย กรอกเป็น field แสดงเป็นช่องเลยว่าเอ้ยชื่ออะไรตื้อๆตามที่เราสร้างไว้ในหน้าฟอร์มนะครับ นั่นเลยลองไปเล่นกันได้นะครับแต่ขึ้นชื่อว่าธุรกิจออนไลน์นะครับ การเดินทางไม่ใช่ดิต้องบอกว่าพูดถึงธุรกิจอย่างแรกคืออะไรหลายๆคนมีประชุมไหมเดินทางไหมขายของไหมตื้อนู่นนี่นั่นนู่น นะครับ อันนี้ผมไม่ซีเรียสเพราะว่าการประชุมมันทำให้เราพัฒนาทักษะเพิ่มมากขึ้นถูกไหมครับทำให้เราได้เรียนรู้ทำให้เรารู้วิธีการทำการตลาดรู้วิธีการทำธุรกิจให้เติบโตนะครับแต่ประเด็นอยู่ที่ว่า เราพอจะมีอะไรที่สะดวกได้ไหมล่ะ เราสามารถประชุมออนไลน์ได้ไหม เราสามารถทำการตลาดแบบออนไลน์อย่างถูกวิธีอ่ะไม่ใช่ไปแท็กไปสแปมเขา นะครับ อีกนิดหนึ่งเมื่อผมเข้าไปผมได้รู้วิธีการสร้างฟอร์มแล้วสิ่งที่รู้ต่อมาคือ รู้จักโปรแกรมดูดเมล ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยเจอนะครับเมื่อเราไปหาโปรแกรมดูดเมลมาแล้วปุ๊บเราเอาอีเมลไปใส่ ไอ้พวกที่ เป็นเหมือนกับ เมลลูกโซ่ครับหรือส่งเมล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 มาเยอะๆแล้วในเมลนั้นมันจะมีเมลของคนอื่นพ่วงมาด้วยไงนะครับเราก็ไปซื้อโปรแกรมมาดูดเมลปื๊ดมา100-200 เมลแล้วเราก็ไล่ส่งเมลทีละเมลทีละเมลไปเลย แถวบ้านเรียกว่าสแปมนะครับไม่ใช่การตลาดอย่างถูกวิธี นะครับ เพราะฉะนั้นทีม Elite ssc ทำการตลาดอย่างถูกวิธีครับ ไม่แท็กไม่สแปมไม่อะไรทั้งนั้น ไม่ ทำการตลาดอย่างถูกวิธีแน่นอนนะครับและที่สำคัญไม่ง้อคนด้วย ถ้าคุณไม่ศึกษาคุณก็ไม่รู้คงไม่มีใครมาไล่ตอบคำถามให้คุณแน่นอนนะครับคุณอยากรู้ว่า Elite SC คืออะไรทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรแต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยคุณไปดูมาสิ ให้ keyword ไป search หา นะครับแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นแบบนั้นเช่นกันนะครับเพราะว่าอะไรครับในเรื่องของการทำธุรกิจไม่มีใครมาป้อนข้อมูลให้ตลอดเวลา นะครับสิ่งที่เราทำได้คืออะไรครับ คือศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองก่อน อันนี้จะดีกว่า เพราะอย่างแรกถ้าเราไม่ศึกษาเนี่ยเขาหลอกเราเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราศึกษาก่อนเรารู้ข้อมูลเบื้องต้นข้อมูลบางส่วนมานะครับถ้าเกิดว่าเราไปสอบถามเขาเขาให้ข้อมูลที่แปลกๆมาเนี่ยเราจะได้ตั้งหลักทันไงนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ศึกษาเนี่ยเราไปเขาให้ข้อมูลอะไรเราก็ไม่รู้เขาหลอกเราก็ไม่รู้ นะครับ ฉะนั้น Elite ssc เปิดโอกาสนะครับใช้ระบบออนไลน์เนี่ยออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบนะไม่แท็กไม่สแปมอะไรทั้งนั้น แล้วก็มีเว็บไซต์อย่างสวยงามไม่ใช่ฟอร์มด้วย นะครับก็จะมีเว็บไซต์มาให้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาสนใจอยากจะเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับ ทีมเราหรือว่าระบบเราเนี่ยเขาสามารถลงทะเบียนไปเรียนรู้ได้เลย นะครับ ซึ่งตอนลงทะเบียนเนี่ยยังไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะการลงทะเบียนเป็นแค่ เข้าไปเรียนรู้ระบบเฉยๆไม่มีการทำธุรกิจอะไรทั้งนั้นไม่มีการสมัครทำธุรกิจนะครับถ้าคุณอยากจะสมัครทำธุรกิจคุณก็สมัครได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นแล้วคุณมันไม่ใช่แนวคุณก็ไม่ต้องสมัครแค่นั้นจบนะครับ ประเด็นมันก็คือ ไอ้ระบบออนไลน์เนี่ยมันทำให้เราสามารถรับรู้ข้อมูลต่างๆก่อนไง นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเดินทางไปประชุม ถามว่ามีประชุมไหมมีแต่ประชุมผ่านออนไลน์ครับผ่าน webinar ออนไลน์เลย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เวลาที่ประชุมคุณกลับบ้านไม่ทันทำยังไงครับ ขาดประชุม ไม่ใช่นะครับถ้าคุณกลับบ้านไม่ทันคุณมีสมาร์ทโฟนไหม ถ้าคุณมีสมาร์ทโฟนคุณต่อเน็ตได้ไหมล่ะ ถ้าคุณต่อเน็ตได้คุณสามารถเข้าประชุมผ่านสมาร์ทโฟนได้ ไม่ว่าจะเป็นประชุม OVP เปิดโอกาสหรือว่าประชุม training ต่างๆนะครับคุณสามารถเข้าผ่าน PC ได้เข้าผ่านสมาร์ทโฟนได้ นะครับ แล้วระบบออนไลน์นี้เป็นระบบโต้ตอบอัตโนมัติ นะครับ เมื่อคุณลงทะเบียนเข้ามาแล้วสิ่งที่คุณจะได้คืออะไร คือรหัสผ่านเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบ นะครับ ง่ายๆก็คือระบบนี้ ทีมเราเนี่ยเซตไว้ให้อัตโนมัติละ นะครับคือถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เข้ามาลงทะเบียนพอลงทะเบียนเสร็จก็เข้ามาเรียนรู้เข้ามาเรียนรู้ระบบเรียนรู้ธุรกิจถ้าคุณสนใจคุณก็สมัครทำธุรกิจไปถ้าคุณไม่สนใจสิ่งที่คุณได้ก็คืออะไร กระบวนการทำงานของระบบออนไลน์ที่แท้จริง นะครับ หลายๆคนนะครับกลัวการลงทะเบียน นะครับแต่การลงทะเบียนนี้รู้ไว้เลยว่ามันไม่มีผลอะไรเลยมันไม่มีผลอะไรกับผมเลยมันไม่ได้สร้างรายได้ให้กับทีมหรือสมาชิกในทีม แต่มันมีผลกับคุณ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยอยากรู้ หลายคนอยากรู้เฮ้ยอยากรู้มันทำยังไง แต่ท่ามกลางความอยากรู้นั้นน่ะมันมีปุ่มลงทะเบียนศึกษาข้อมูลอยู่ด้านล่างละ แต่อะไรครับเลื่อนเมาส์ผ่านเพราะไม่กล้าที่จะศึกษาข้อมูล เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่แปลกนะครับที่ ยังมีคนอยากรู้อยู่เฮ้ยมันทำได้จริงไหม เฮ้ยมันทำยังไง มันนู่นนี่โอ้เยอะนะครับประเด็นคือมันมีให้คุณศึกษาแต่คุณไม่ศึกษา นะครับก็เลยไม่แปลกถึงอยากรู้นะครับ เราเข้าเรื่องระบบกันต่อนะครับระบบนี้ที่เห็นหลักๆเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยเรียนรู้ผ่านออนไลน์ 100% นะครับเมื่อเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์แล้วมี ระบบสานสัมพันธ์กับลูกค้าแล้ว มีเมื่อสานสัมพันธ์ได้ก็ช่วยปิดการขายอัตโนมัติด้วย นะครับถ้าเกิดว่าเขาต้องการจะทำธุรกิจกับเราแล้วก็มีระบบแจ้ง SMS เมื่อเขาเข้าระบบ ปุ๊บ3 ครั้งแรก นะครับมี SMS เข้าไป say hello เข้าไปทักทายกันก่อนนะครับทำให้เนี่ยมีความตื่นเต้นอยากจะเรียนรู้ระบบมากขึ้นด้วย นะครับ ต้องบอกว่าที่ Elite SSC เนี่ยมีการสอนทำการตลาดมีห้องเรียนให้คุณศึกษา สอนเบื้องต้นเลยตั้งแต่คุณไม่เป็นการตลาดออนไลน์เลยไม่ว่าคุณจะ เป็นใครคุณจะทำอาชีพอะไร นะครับรู้เพียงว่าคุณอยากทำธุรกิจคุณอยากใช้ระบบออนไลน์แล้วแต่คุณทำไม่เป็น นะครับถ้าคุณทำไม่เป็นคืออะไรคุณต้องไปหาเรียนรู้ถ้าเกิดคุณจะทำนะครับแต่สำหรับ Elite SSC นั้นนะครับมีการปูพื้นฐานแต่เบื้องต้นเลยนะครับ ปูพื้นฐานปรับแนวคิดกันก่อนนะครับก่อนที่คุณจะเป็นนักธุรกิจได้คุณต้องปรับแนวคิดก่อนพอคุณปรับแนวคิดปุ๊บเรามีการสอนวิธีทำการตลาด นะครับเปลี่ยนแนวคิดได้สอนทำการตลาดเบื้องต้น advance ไปถึงระดับสูงและระดับไปนะครับทำให้คุณเนี่ยพัฒนาได้ง่ายขึ้นไง พัฒนาต่อยอดได้ง่ายขึ้นทำให้เราไม่ต้องไป งมเข็มในมหาสมุทรนะครับเพราะว่าข้อมูลมีเยอะไหมมีเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจับต้นชนปลายได้ถูกเนี่ยเราก็เอามาใช้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราได้เตรียมข้อมูลไว้ให้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนอื่นที่ต้องการจะ ศึกษา ด้านการตลาดออนไลน์เนี่ย เรามีไว้ให้เลย นะครับแล้วเราก็พ่วงทำธุรกิจไปด้วย นะครับทำให้เนี่ยเราสามารถสร้างรายได้ผ่านระบบออนไลน์ก็ได้ทำให้เราพัฒนาทักษะนะครับยิ่งทักษะคุณมากเท่าไหร่รายได้คุณก็จะยิ่งเพิ่มไม่ว่าในสายงานไหนก็ตาม นะครับเพราะว่าอะไรครับทักษะนำมาถึงวิธีการแก้ปัญหา นะครับทุกๆงานมีปัญหาหมดครับ ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นงานประจำหรือว่างานทำที่คุณทำอยู่นี้นะครับถ้าเกิดว่างานนั้นมันไม่มีปัญหาเขาจะให้คุณทำไหม ถูกไหมครับ แต่รายได้ที่คุณได้นั้นเพราะว่าคุณมีทักษะแค่นั้นไงคุณถึงมีรายได้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาและการเรียนรู้ครับ และทีม Elite SC มีหลายๆสิ่งที่คุณยังไม่รู้ นะครับเราพร้อมยินดีที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเกี่ยวกับระบบออนไลน์ที่จำเป็นต้องใช้ในการสร้างธุรกิจนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ ระบบแห่งการเรียนรู้ผ่านทางการตลาดออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมน้อย SC น้อยนะครับเป็นผู้นำรุ่นที่ 4 ของทีม Elite SC นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการจะพูดคุยหรือเข้ามาทักทายกันได้นะครับก็ช่องทางนี้ครับ facebook.com/stน้อย นะครับหรือตาม Channel YouTube ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือเบอร์โทร 0840203669 นะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนก่อนได้นะครับคุณจะทำธุรกิจหรือไม่ทำก็แล้วแต่คุณนะครับ คือเรามาแลกเปลี่ยนทัศนคติโทรมาสอบถามพูดคุยไงนะครับ อยากรู้ว่าการทำการตลาดออนไลน์ต้องมีโมเดลยังไงต้องมีรูปแบบอะไรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ